นะไหม นี่จ้างสิบสี่ล้านครับ เนี่ย
วันนี้ป๋าจางมา
สวยงามไหม นะครับ
เยี่ยมซุ้มนะครับผม
ครับผม นี่ นี่ของแท้ครับ ผมออกไป ผมไม่เคยเสียเปรียบใครดูครับ สวยงาม หรือว่าฉลองยาว
ลูกของมังกรหรือเปล่า
ไม่แน่ใจครับดูที่ครับปีกหางเต็มครับ ผม ผมไม่ได้จริงผมไม่ออกครับ นี่ครับรวยที่สุดในโลก ดูนะครับดู ดูครับ ดูร้อง ดูพ่อ ไม่จะพูดกับไอ้ตั้มนะมันไม่คุยกับกูแล้วมึงดูกูหอมแก้มมันดิ
ฝากป๋าฝากฝากถึงอ่าซุ้มท็อปบางแก้วหน่อย
ฝากถึงท้าวบางแก้ว ครับผม ของผมของแท้ครับ ถ้าของปลอมผมไม่ออกไปครับ กับลูกชายผมจะพาไปตี แถวแถวอุบลแถวยโสครับ
วันนี้อยู่ที่ไหน
เนี่ยครับ
วันนี้อยู่ที่ไหน
ตอนนี้ผมอยู่อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
พะเยา
อ่ะพะเยา มึงมาบอกพะเยา